สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ ได้รู้แล้วนะ ว่า เรารู้แล้วว่าไงว่า ไอดีของบ้านที่เรายังไม่ได้เนี่ยเป็นบ้านอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เมนู edit แล้วก็นี่ ลบเลยนะจ๊ะ 711620234923339 นี่เลยจ้ะ คือว่าทำไมแบบเราไม่ได้อย่างเงี้ย ให้ไลค์เนาะเพราะว่าที่เห็นแล้วเนี่ย โหอยู่ใกล้ๆกันเองโอ้โห แล้วเขาให้ save ด้วย เขาให้ save ทั้งหมด จ้าทั้งหมด นี่ฮ่า โอ้สวยอะ โทนขาวลาย ชมพูอ่อนใช่ไหมบอกมาบอกมาบอกมาเดี๋ยวนี้เลยโห คือ บอกเลยนะจ๊ะว่ามันจ้ามากนะ คือบันไดเนี่ยมันจ้ามากเลยจ้าอย่างแรงเลย ดูดิ สวยมาก บอกได้เลยว่าสวยโอ้ยนี่งงไปหมดแล้วเนี่ยอันนี้ก็คือบ้านหลังนี้บ้านหลังเดียวนะจ๊ะ เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้มาร้านหลังนี้เลยโอ้ Welcome to my house my YT Channel เหรอ ตายตาย YT Channel นะจ๊ะ YT Channel โอเคแล้วก็ พีจีเหรออ่านไม่ออกเด้ ขี้เกียจอ่านจริงๆพอเป็นนะแต่ขี้เกียจอ่านเข้าใจปะคือขี้เกียจอ่านนะ <laughs> โอ้สวยมาก ดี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 ถ้าใครสร้างนี่คือดีมากเลยนะ ลองเป็นจักรยานดูดิ เป็นจักรยานดูดิ ดูซิจักรยานเนี่ยมันจะลงได้ไหมเนี่ย ไอ้ ดูดิจักรยานจะขึ้นได้ไหม <laughs> จักรยานขึ้นได้แต่ยากอะจักรยานขึ้นได้แต่ยากก็สวยนะ เทค สวยมาก ไม่ขี้เกียจละโอ้ดูสิ สวยอะเออดีดีเนี่ยมันเจิดมากบรรเจิด บรรเจิดอะไรก็บรรเจิดที่ว่าสร้างไงที่ว่าสร้างแบบเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในให้อย่างชัดเจนเลยนะจ๊ะ จึ๊บ อันนี้เรา save แล้วนะ save ทำไมก็ save อยากจะเอาไปทำละครชั้นละครช่องละครชั้นเงี้ยเลยใช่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  นี่ดูสิ ดูดีเป็นแบบเป็นบ้าเลยอ่ะคือ บ้าคลั่งมาก โหดูดีงงไปหมดแล้วเนี่ย โหสวยเยอะ ถ้าเป็นบ้านจริงๆนะตรงเนี้ยมันคือต้องแบบให้ขยับมาอย่างเงี้ยแบบ ขยับให้มันมาหลังหน่อยๆนะคือจริงๆมันก็สวยแล้วล่ะเอียงเอียงไปหลังหน่อย แต่ก็เออสวยละสวยละดีแหละ ดีแล้วที่สร้างแบบได้สวยบรรเจิดรสประสีอย่างเงี้ยก็อ้ำดีแล้วดีมากเลยคนที่สร้างนะจะต้องแบบดีมากแน่ๆเลยอะใช่คนที่สร้างมันจะต้องแบบดีมากเลย ดีจนบอกไม่ถูกเลยนี่ ดีจนบอกไม่ถูกเลย คือมันแบบดีเลิศมาก ทุกคนลองเล่นไปนานๆดูนะจ๊ะ นี่จ้ะ มันจะตัวสูงแบบนี้นะ มันจะตัวสูงแบบนี้ แล้วก็จะวิ่งช้าเดี๋ยวลองดูนะจ๊ะไปบ้านผู้ชายเทียบกับของผู้ชายดู อี ผิดจ้า เฮ้อไปหาเรื่องผู้ชายแล้ว ไปหาเรื่องไอ้เจ้าผู้ชายจอมปัญหาอีกแล้ว เอ้ยอีกแล้วเหลือแค่ชีวิตเดียวแล้วผู้ชายเนี่ย เหลืออีกชีวิตเดียวแล้วมันก็ตายละ เงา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 บายบายจ้าไปก่อนนะจ้าทุกคนแน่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  ดีเลิศประเจิดประจี แต่มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งทำไมนี่มันถึงโผล่มา โอ้ยไม่เอาละไม่เอาละ พู ป๊อปปี้ซึ่งเป็นเด็กสาวที่ตัวสูงที่สุด โรกี้ซึ่งเป็นเด็กสาว ที่ตัวสูงที่สุด ในห้องสกุลแยด นะก็ลองไปดูดิ ดู ดูดิ ดูตาดิ ไอหนุ่มหน้าหมุด ดูดิตามันออกมาเลยอะ ม้าตรงนี้ม้ามีไหมอะ ม้าไม่มี ฮะแกกล้ามาต่อรองดีกับฉันใช่ไหมแกก็ตแบบนี้ <laughs> ตกลงจะมาฆ่าคนหรือว่าจะมาทัวร์เที่ยวฆ่าไปตั้ง2 คนแล้วนะ เออเอาไปเนี่ยเอานี่ไปดีกว่า ลองทำอะไรมันดูดิ โอ้ไม่เป็นไรเลยอะไม่เป็นไรเลยเหรอ ไปไหนกันหมดอะ เอาหายไปไหนกันหมดเนี่ย เนี่ยไปไหนกันหมดเนี่ยคะทุกคน นี่จะโลโก้แมว อย่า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 นี่คือ เราต้องเข้าไปในนั้นให้ได้ คอยดู ไปที่เฟอร์นิเจอร์ มันจะกินหัวคน เอ้า นี่มันตายแล้วเหรอ อะไรเนี่ย ตำรวจมา ฉันจะต้องฆ่าคนให้ได้อะอะอะ ตำรวจจะมา ตำรวจจะมา ปิดตำรวจไม่ได้ ค่ะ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 อะอะอะ คือฆ่าเขาเลยใช่ไหม แต่ทุกคน นี่คือครั้งแรกเลยนะ
เอาคนมาฆ่าทิ้งเนี่ยนะ
ก็ทำไมอ่ะ ตายไปแล้ว3 คน ตัวนี้โหดมากเลยนะ มันชกทีชกที2 ครั้ง3 ครั้ง ผู้หญิงน้ำเงินเนี่ย ทำไมอ่ะฆ่าคนไม่ได้อ่ะ ปิดตำรวจไว้แล้ว ก็จะโต เนี่ยมาริโอโพลิส โอ้ยทำยังไงดีฉันขาดไปแล้วตั้ง6 ศพ มันต้องไปฆ่าคน จะเป็นฆาตกร1 วัน จากรีวิวกลายเป็นไม่ดีแล้ว จากฆาตกรกลายเป็นฆาตเกรแล้ว ไปฆ่าคนข้างในนี้ดีกว่า จะชกฉันได้งั้นเหรอ ทุกคนไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น ไป เราไปนี่เลย หลังจากรีวิวแล้วกลายเป็นฆาตกรเลยเนาะ มีฆาตกร EP มีถึง EP 3นะจ๊ะ เพราะว่ามีแค่ฆาตกร EP 3พอขี้เกียจเอาอีเยอะ มันก็ฆ่าอีก3ศพนะ โอเค ยีอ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 ี ตำรวจจะมาแต่เราปิดตำรวจไว้แล้วเนาะ ซึ่งตำรวจก็มาไม่ได้ อุ้ยฆ่าอีก4ศพ ก็10ละ ผลักกันให้เขาเล่นกันเอง อนาคตข้างหน้าเขาอาจจะแบบตกแต่งข้างบนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่าฮะ อ่าฮะ ใช่แล้วแน่ๆเลยต้องใช่ นั่นนั่นนั่น ไปฆ่า ครูดีกว่า แกต้องตาย แกต้องตาย ฉันคือฆาตกรมือหนึ่ง พวกเรากำลังจะสกัดจับ ขโมยโจรวายร้ายที่ชอบแปลงตัวมาเป็นผู้หญิงเพื่อฆ่าอำพรางศพ ตอนนี้ฆ่า9ศพ10ศพไปแล้ว ถ้าเรายังจับไม่ได้ นี่ไงมา เพื่อนรักของข้า ข้าอยากจะให้เจ้า ไปกันจ้ะ นี่อันนี้ดีกว่าตั้งเยอะ ว้าว วอลติ้งวอลติ้งเลยนะทุกคนวอลติ้งเลย ไปฆ่ายากุซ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 ่ากัน คนเคยมีสีเขียวๆอยู่ข้างบนไหม แกะต้องไม่รอดแน่ ไปข้างในกันจะโอ๊ยไม่กล้าเข้าไปอะข้างใน เออแต่ไม่เอา ไม่เอาไม่เข้าไป ฉันจะไม่เข้าไป นี่คือมันทำเองเหรอ มันแบบไม่มีพ่อแม่เหรอไอเกมเนี้ย ไอเกมเนี้ยคือต้องเล่น ตัวตัวตัวเลยใช่ไหม What are you kidding? อย่าไป เธอจะไปฟ้องครู <laughs> เออมามัน ทำอะไรได้แบบนั้น โอ้ยเราคือฆาตกรเย้วเย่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  อยากคิดนะ เฮ้ยมันมีเพิ่มมาด้วยอ่ะ เนี่ยจริงๆอ่ะเคยเข้ามาแล้ว แต่ว่าเราโดนฆ่าสักก่อน ดูเสียงนี่โคตรตลกเลย คนหน้าตาแบบนี้ฉันจะไม่ปล่อยเอาไว้ไง Oh my gosh หีบ hell หีบหีบ hell hell จ้ะเรียบร้อย คราวครันแน่นี่คืออะไรอ่ะ เนี่ยที่อยู่ในห้องเรายังไม่ได้ฆ่า หรือว่าโดนพวกสกัดจับไปนะ ฆ่าไป15คนแล้ว โหดไหม ถ้าเป็นความจริงนะ ถ้าตำรวจมาตำรวจจับเข้าคุกเป็นล้านปีแน่ๆเลยนะ จบการจบบริบูรณ์ บายบายจ้า ไปดู ไอ้นี่เดี๋ยวเราให้ดูนะจ๊ะ อ้าย เดี๋ยวเราให้ดูนะจ๊ะ จะเป็นบ้านน้องเขาใช่ไหม ไปดูกันเลย ถ้าไม่อยากให้ช้าเกินไปทุกคนจะต้องไปที่ hospital นะคะ ไปที่ hospital ค่ะ นี่ hospital ก็จะ เจอเลยนะจ๊ะ จะเป็นแบบนี้เย่ๆ นี่นะจ๊ะ ไอดีของน้องเขานะคะ ก็ไอดีของพี่เขานะคะ ก็ไปดูกันได้เลยนะจ๊ะ 71162023492339จ้ะ บ๊ายบาย